รีพับลิกันลุ้นครองเสียงข้างมากสองสภา พรรครีพับลิกันของโดนัลด์ ทรัมป์มีแนวโน้มได้ที่นั่งวุฒิสภาเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งที่ในรัฐเพนซิลเวเนีย ส่งผลให้มีที่นั่งอย่างน้อย 53 จาก 100 ที่นั่งในปีหน้า และอาจเพิ่มเป็น 55 ที่นั่งหากชนะในรัฐแอริโซนาและเนวาดาที่ยังนับคะแนนไม่เสร็จ สำหรับสภาผู้แทนราษฎรหรือสภาล่าง รอยเตอร์รายงานว่ารีพับลิกันได้ที่นั่งแน่นอนแล้ว 211 จาก 435 ที่นั่ง เหลือเพียง 7 ที่นั่งจะได้เสียงข้างมาก ขณะที่เดโมแครตต้องชนะให้ได้ถึง 21 จาก 27 เขตที่ยังไม่ประกาศผล จึงจะรักษาอำนาจบริหารในวอชิงตันได้ ทั้งนี้เมื่อควบคุมวุฒิสภาได้ จะทำให้พรรครีพับลิกันมีอำนาจรับรองผู้ที่ทรัมป์เสนอชื่อเข้าดำรงตำแหน่งต่างๆ และหากครองเสียงข้างมากในสภาผู้แทนได้อีก พรรครีพับลิกันจะผลักดันนโยบายหาเสียงของทรัมป์ โดยเฉพาะการลดภาษีและการคุมเข้มคนเข้าเมืองได้สำเร็จ